สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ โดยศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ หรือว่า เนคเทค สวทช ค่ะ ได้ร่วมมือกับทางกรมสรรพากรนะคะ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาต่อยอด และถ่ายทอดเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ ให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติในด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ทางด้านอุตสาหกรรมและบริการดิจิทัลข้อมูล และปัญญาประดิษฐ์ และโอกาสการเข้าถึงบริการของภาครัฐ โดยความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ ก็หวังที่จะร่วมมือกันเพื่อพัฒนาระบบและพัฒนาคน ต่อยอดน้องอารี AI Chatbot ผู้ช่วยอัจฉริยะเรื่องภาษีสรรพากร ด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพิ่มเติม อาทิการสร้างเสียงพูดจากข้อความ text to speech หรือการรู้จำเสียงพูด speech to text นั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการยกระดับการบริการผู้เสียภาษีของกรมสรรพากรให้ตรงใจ และยกระดับบริการดิจิทัลภาครัฐ ให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันทางด้านอุตสาหกรรม และบริการดิจิทัลข้อมูลและปัญญาประดิษฐ์ นอกจากนี้นะคะ เนคเทค สวทช เองก็มีการนำองค์ความรู้ผลงานการวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาร่วมยกระดับศักยภาพการบริการดิจิทัลภาครัฐด้วย AI Service ค่ะ เป็นการแปลงเสียงพูดให้เป็นข้อความด้วยผลงานการวิจัยแพลตฟอร์มระบบรู้จำเสียงพูดภาษา พาที การตอบกลับการสนทนาอัตโนมัติ ด้วยผลงานวิจัยแพลตฟอร์มระบบสนทนาอัตโนมัติอับดุล และแปลงข้อความเป็นเสียงพูด ด้วยผลงานวิจัยซอฟต์แวร์สังเคราะห์เสียงพูดภาษาไทยวาจาสำหรับพัฒนาต่อยอดเป็น Voice Bot เพื่อให้บริการสำหรับผู้เสียภาษีในการติดต่อสอบถาม ขอรับข้อมูลการเสียภาษี และเพื่อให้ตอบโจทย์ด้านการพัฒนาบริการดิจิทัลภาครัฐในอนาคตให้มากยิ่งขึ้นค่ะ